เยียวยาเกษตรกรหลังคณะกรรมการอนุมัติกลั่นกรองสั่งธกส.จ่ายเงินกลุ่มตกหล่นกว่าแสนราย เผยนะคะ 18 สิงหาคมนี้ชงเข้าครม.แน่นอนค่ะ เพื่อขออนุมัติวันจ่ายพร้อมกับรีบตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาที่ www.moac.go.th ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap ทุกๆคนนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
วันนี้เราก็ยังคงตาม www เยียวยาเกษตรกรในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินกว่าแสนรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพาะปลูก กลุ่มตกหล่นหรือว่าจะเป็นในส่วนของบัญชีต่างธนาคารโดยเรียกรวมกันแล้วนะคะว่าเป็นกลุ่มตกหล่นหลังคณะกรรมการอนุมัติกลั่นกรองสั่งธกส.นะคะ จ่ายเงินให้กลุ่มตกหล่นกว่าแสนราย เผยนะคะ 18 สิงหาคมนี้ชงเข้าครม.ขออนุมัติวันจ่ายแน่นอนค่ะ พร้อมกับให้ท่านรีบตรวจสอบสิทธิ์นะคะ พร้อมรับเงินเยียวยาสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www.moac.go.th ค่ะก่อนที่เราจะไปฟังรายงานความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรก่อนจะเข้าชงครม.วันที่ 18 ซึ่งเหลือแค่ 1 วันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ซึ่งวันนี้ Esan Zap ขอหยิบยกในส่วนของข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะ มีรายงานข่าวแจ้งว่าหากเงินเยียวยาเกษตรกรของท่านใดนะคะ ที่แจ้งเข้าระบบ www เยียวยาเกษตรกรเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีของท่าน ให้ท่านปฏิบัติตามนี้คือ ให้โทรไปแจ้งเลขบัญชีได้ที่หมายเลข 02-558-6555 แล้วหลังจากนั้นรอสายนะคะ ให้ท่านกด0และก็รอสายจากเจ้าหน้าที่ เมื่อทางเจ้าหน้าที่รับสายแล้ว ให้ท่านบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าติดต่อเรื่องเงินเยียวยาเกษตรกร .com หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คู่สายก็จะถามถึงหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของเกษตรกรท่านนั้นที่แจ้งรายละเอียดเข้าไป เพื่อเช็คว่าเข้าระบบของทางธกส.ค่ะ จริงและจะมีการสอบถามหมายเลขบัญชีจากเกษตรกรท่านนั้น และให้ท่านแจ้งหมายเลขบัญชีของท่านให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อบันทึกข้อมูลหมายเลขบัญชีของท่านเข้าไปในระบบต่อไป นี่ก็คือผู้สื่อข่าวรายงานล่าสุด หรือถ้าหากเกษตรกรท่านไหนอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรติดต่อไปได้ที่ call center 02-555-0555 ของทางธนาคารธกส.ได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่ความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาก่อนที่จะชงเข้าครม.ซึ่งเป็นวันอังคารตรงกับวันที่ 18 สิงหาคมที่จะถึงนี้ว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้แหล่งข่าวคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ได้ประชุมในเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาว่า โดยทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสก.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งรายชื่อที่จะให้ทางธนาคารธกส.โอนเงินผ่านบัญชีของเกษตรกรและก็ขยายระยะเวลาออกไปจนถึงเดือนสิงหาคมนั้นมีมติเห็นชอบเรียบร้อยแล้วคาดว่าจะส่งเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือทางครม.ในวันที่ 18 สิงหาคม 2563 เกษตรกรรายใดที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะคะท่านเช็คสถานะของท่านเข้าไปแล้วท่านได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรให้ท่านตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน www.moac.go.th หรือตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะที่ www.เยียวยาเกษตรกร .com ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ มีมติคณะรัฐมนตรีกำหนดจ่ายเงินเยียวยา 3 เดือนก็คือพฤษภาถึงกรกฎาคมเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว หากเกษตรกรท่านไหนที่มาแจ้งเลขที่บัญชีล่าช้าหมายความว่าเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินไม่ว่าจะเป็นบัญชีต่างธนาคารหรือว่ากลุ่มตกหล่นหรือว่ากลุ่มเพาะปลูกแจ้งเลขที่บัญชีในวันที่ 30-31 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งทำให้ทางธนาคารธกส.ไม่สามารถโอนเงินให้ได้ตามกำหนดเวลาก็คือ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาถือว่าท่านยังไม่ได้รับเงินในส่วนของรอบที่ 3 เพราะฉะนั้นต้องผลักไปเป็นกลุ่มตกหล่นดังนั้นจะต้องให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอครม.เพื่อขอขยายระยะเวลาจ่ายเงินเยียวยาออกไปนั้นนะคะซึ่งล่าสุดนอกจากนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แจ้งผลดำเนินการสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบไปเรียบร้อยแล้วและพร้อมที่จะเสนอเข้าชงครม.วันที่ 18 สิงหาคมนี้ใครได้หรือไม่ได้ตรวจสอบสิทธิ์ของท่านนะคะที่ www.moac.go.th หรือตรวจสอบผลการโอนเงินจากทางธนาคารธกส.ได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร .com อันนี้ก็คือความคืบหน้าล่าสุดหากท่านไหนไม่สามารถแจ้งเลขที่บัญชีได้ติดต่อไปตามหมายเลขที่ทางผู้สื่อข่าวรายงานล่าสุดให้โทรไปที่ call center ของทางธนาคารธกส.ได้เลยนะคะอันนี้ Esan Zap ก็นำข้อมูลข่าวสารมาฝากก่อนที่จะ รับวันจ่ายเงินจริงๆนะคะ ขอให้เกษตรกรทุกคนโชคดี และได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรโดยเร็ววัน Esan Zap ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ